โอ้ยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าก็วันนี้นะครับอ่า Minecraft Pocket Edition นะครับ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ Alpha Build หนึ่งนะครับก็ได้ออกมาแล้วนะครับอ่าก็หลังจากที่ได้อ่าปล่อยตัวทดสอบเรียมนะครับก็ที่บิวเอ้ยที่ครั้งก่อนนะครับที่ผมรีวิวไปก็คือแบบมันอ่ามันคือตัวทดสอบนะครับที่แบบเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับที่เรียกว่าเรียมนั่นเองนะครับอ่าก็อันนี้นะครับก็จะเป็นบิวหนึ่งของแท้นะครับอ่าก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับก็จะมี skin เราครับนี่อยู่ตรงนี้อ่าอยู่ตรงทางขวานะครับของหน้าจอนะครับนี่แล้วก็จะมีหน้าตาใหม่ครับมีปุ่ม play อ่าตรงนี้ครับสีขาวๆแล้วก็ปุ่ม achievement นะครับอ่านถูกปะวะอ่าแล้วก็ option นะครับอยู่ข้างล่างครับเป็นปุ่มขาวๆทั้งหมดนะครับนี่อันนี้ก็อยู่ทางอันนี้เป็นปุ่มอะไรไม่รู้ผมขี้เกียจเข้าครับเพราะว่ามันเด้งเข้าเบราว์เซอร์เนาะโอเคนี่ครับแล้วก็วิธีเปลี่ยน skin นะครับก็จะมีแบบใหม่แบบนี้ครับนี่เป็นเลื่อนดูแบบใหม่แบบนี้อีกแล้วนะครับโอ้โหแบบผมว่ามันดูยากขึ้นนะว่าป่ะแต่ว่ามันแบบเหมือนเท่ขึ้นนะ <laughs> เนาะอ่าก็ skin ที่เราซื้อนะครับก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเช่น Story Mode นะครับอ่าก็ที่เราซื้อก็จะอยู่เหมือนเดิมนี่จอนี่อะไร To the West นะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับโอเคก็นี่จะดู skin อื่นๆนะครับก็กดตรงนี้เอานะครับนี่สมมุติเราจะเลือกเอ้ยเราจะดูว่ามี skin ไหนบ้างนะครับโอเคแล้วก็วิธีเปลี่ยน skin นะครับก็สมมติเราจะเปลี่ยนอ่ะที่เราซื้อใช่ไหมอ่ะพอเรานี่ครับซื้อมาปั๊บเราจะเปลี่ยนใช่ไหมนี่อาจจะเปลี่ยนเอานี้อ่ะเราก็ต้องมาเลือกก่อนนะครับอ่าแล้วก็กด confirm skin นะครับนี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับอ่าสมมติอ่าสมมติเป็นรูปนี่นี่ครับเป็น skin นะครับถ้ายังไม่มีอะไรยังไม่มีเลือกขึ้นแบบนี้ครับให้เรากด choose new skin นะครับอ่าแต่ถ้ามีเลือกแล้วเอ้ยอ่าสมมติเลือกเสร็จแล้วอ่าก็นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ก็กด confirm skin นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับอ่าใน Minecraft Pocket Edition นะครับ ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับอ่าก็บิวหนึ่งนะครับก็จะมีของใหม่ๆครับเพิ่มมาอีกแล้วนะครับนี่ก็เฮ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายหน้าตานี้ก่อนครับนี่ก็จะมีปุ่มใหม่เอ้ยปุ่มหน้าตาใหม่นะครับก็จะคือ create new world นะครับที่จริงมันจะอยู่ตรงมุมมุมบนขวาใช่ไหมล่ะเนี่ยครับอ่านี่นี่ครับมันก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับนี่แล้วก็สร้างโลกปกติเลยนะครับอ่าก็รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรใหม่นะตรงสร้างโลกเนาะโอเคก็เป็นแบบนี้นะครับนี่รู้สึกว่าหน้าตานะครับมันจะคล้ายๆของ Windows นะครับอ่าเป็นคล้ายๆของ Windows สิบ อะไรประมาณนี้ครับก็ Minecraft มันก็เป็นของ Windows อยู่แล้วเนาะมันเพราะว่า My เอ้ย Windows ครับมันซื้อมาอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็นี่ก็แก้ไขได้เหมือนเดิมอ่านี่ก็ Add Friend นะครับก็ต้องใช้ Xbox Live นะครับ Live อ่าก็ผมสอนสมัครไปแล้วก็ไปเลื่อนดูได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอ่าทิ้งลิงก์สอนสมัครก็ได้นะครับนี่ก็ Find Friend ก็ gamertag นะครับก็คือตามชื่อที่เราสมัคร สมัครไว้นะครับอ่าก็สมมติอาเบียกี้ ตัวจริงบ้างไม่รู้เบียกี้เกมเมอร์นะครับอ่าก็กดค้นหาค้นหาสิโว้ยค้นหาแล้วตูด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  หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เร็วๆดิ โอเคครับตอนนี้เน็ตก็ช้านะครับก็เป็น สามจี แชร์มาเหมือนเดิมนะครับโอ้โห โคตรจะกาก เร็ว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  โอ้ยไม่มาสักทีโอเคครับก็ลองไปเล่นกันเอานะครับส่วนวิธีเพิ่มเซิร์ฟนะครับก็นี่ครับให้เรานะครับนี่กดปุ่มนี้ครับนี่ปุ่มนี้เห็นไหมอ่ากดเข้าไปครับเปาะแบบนี้ครับก็พิมพ์ ไอ พี ปกติเลยนะครับอ่าก็รู้สึกว่า ศูนย์จุดสิบห้า ยังไม่มีเซิร์ฟไหนเล่นได้มั้ง เอส จี ก็เข้าไม่ได้นะเซิร์ฟผมก็ยังเข้าไม่ได้ครับอ่าก็ รองรับเฉพาะอันที่มันแบบทดสอบเรียมนะครับอ่าแต่อันแบบของจริงอะไรยังไม่ได้นะครับอ่าก็ ลองเดี๋ยวในอนาคตก็มีเองแหละครับอ่าก็ นี่ครับมาอธิบายนี้ดีกว่านี่ครับก็มีของใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ <laughs> ลองเดาครับมีอะไรมั่งไอ้ยาก็จะมีหมานะครับอ่ามี monster ใหม่แล้วก็ เยอะครับ piston ก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิมไปไหนดีแป๊บนึงครับนี่ก็จะมีแถบตั้งค่าใหม่อีกเยอะแยะเลยนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมออกมาตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ครับแถบตั้งค่านะครับลืมลืมเฮ้ย achievement ก่อนครับนี่ก็จะมี achievement นะครับก็คือว่าเราเล่นนะครับ ไปกี่ชั่วโมงแล้วใช่ป่ะนี่ time play นะครับอ่าในการ achievement ก็สำเร็จไปหนึ่งของห้าสิบหกนะครับอ่า game score นะครับก็คือนี่ครับตรงเนี้ยจะมี จี สิบ ใช่ไหมเนี่ยครับตรงเนี้ยอ่าก็คือแบบ ทำภารกิจนี้สำเร็จอ่าก็ อ่าจะได้คะแนนนะครับสิบคะแนนอะไรประมาณนี้ครับก็คะแนนนะครับก็จะมีเอ้ยภารกิจนะครับก็จะมีประมาณ ประมาณหกสิบห้านะครับอ่าดูดูดู ดูดิดูดินี่ครับประมาณหกสิบ <laughs> ไม่ต้องประมาณหรอกมีหกสิบห้าเลยครับดูตรงนี้ครับอ่าก็ผมทำสำเร็จไปหนึ่งอันแล้วอ่าก็ประมาณนี้ครับอ่าดูปุ่มตั้งค่าครับดูอันนี้ก็คือ change นะครับ game tag ก็คือแบบชื่อในเกมอะไรประมาณนี้ครับ change ครับก็คือแบบเปลี่ยนชื่ออะไรประมาณนี้ครับต้องใช้แอปในการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนรู้สึกว่า จะเปลี่ยนได้กี่ครั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่าก็ต้องลองดูนะครับนี่ก็ใช้ในการเปลี่ยนชื่อได้นะครับโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคครับอันนี้ต่อไปก็นี่เป็น Xbox Account Setting ครับก็ต้องโหลดแอปเหมือนเดิมครับผมจะไม่ยุ่งมันละกันนะโอเคนี่ก็เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวปิดนี้แป๊บไอ้อันนี้ก็โอเคครับก็อย่าไปแตะต้องอะไรมันก็แล้วกันนะครับอ่าผมก็มันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเออมันใช้ตลอดนั่นแหละแต่อย่าไปแตะต้องอะไรมันดีกว่าครับโอเคครับเข้าเลยครับเข้าโลกอ่านี่ครับสิ่งที่เพิ่มนะครับใน Minecraft นะครับก็นี่ครับจะมีนี่ครับ name tag นะครับอ่านี่ name tag นี่ครับแล้วก็จะมีนะครับนี่ธนูครับหลากสีนะครับเหมือนตอนเหมือนในคอมเลยนะมีธนูอะไรประมาณนี้ครับมีเปล่าวะ เนี่ยครับ arrow off จุดๆอะไรประมาณนี้ครับก็ใช้ อ่าอะไรถังน้ำแล้วก็ผสมสีอะไรธนูไปผสมสีเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าเพราะว่าเห็นในข่าวก็มีถังน้ำอะไรด้วยอะไรประมาณนี้ครับอ่า โอเค มีอันนี้บัญชีหนังหมาไม่ใช่ละครูชอบพูด <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Rabbit Stew ครับโอเค ไอ้ตรงนี้ครับก็จะโดดเด่นสุดนะ เพราะว่า <laughs> มีของมาเพิ่มเยอะเลยนะครับ ก็จะมี นี่ครับนี่ชุดของม้าอ่าเกราะของม้านะครับนี่เออ <coughs> แล้วก็จะมีไข่อะไรเพิ่มวะไข่ไข่ ไข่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 อันนี้ครับไข่ม้านี่ครับ มีแค่ฟองเดียวอ๋อแล้วก็จะมีไข่เลยวะ อ๋อลาป่ะอ๋อ ใช่เลย โอเค แล้วก็จะมี อันนี้คืออะไรวะ คงไม่เป็นสัตว์ประหลาดอะไรอ้ายอ๋ออันนี้ตัวอะไรวะ ไม่รู้นะครับ โอเค แล้วก็จะมี Skeleton Horse เฮ้ย รู้สึกว่า จะตามข่าวนะครับ เป็นม้าผี โอ้โห ใช่เลย แฮ่ ไม่ใช่แล้ว โอเค ก็เป็นม้าผีอะไรประมาณนี้ครับ เรียกง่ายๆเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็น zombie horse เฮ้ย อะไรวะ มีอะไรเยอะแยะ เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ นี่ก็เป็น creeper ครับ <laughs> Enderman อันนี้ Silverfish นะ Skeleton อันนี้เป็น เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ผีหลอกอ๋อเรายังไม่ได้เปิดนี้ครับ นี่ อย่าลืมเปิด difficulty อะไรด้วยครับ difficulty อะไรอะนะ skeleton อ๋อ แบบเหมือน skeleton วิ่งเร็วอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ โอ้โห ดูขามันครับ อันนี้เรา อ๋อ ก็คงจะตามข่าวนะครับ โอ้โห แบบไม่มีการหลอกเลยเฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้ใช้ได้ เอิมถึงไหนแล้ววะ อันนี้ใช่ไหมอ่า ต่อไปก็ อันนี้เป็นเอ้ย นี่นี่มีตัวอะไรคล้ายๆซอมบี้เลยครับ นี่นี่อะไรมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าฮัสเหรอใช่ป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ โอ้ไม่รู้ครับเรื่องนี้เนาะ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาอัดเนี่ยครับนะผมก็จะอัดเฉพาะ เอ่ออันที่ เอ้ย ตกใจ <laughs> อ่าก็ผมจะอัดเฉพาะอันที่มันสำคัญสำคัญนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเนาะ เออเรียนม สี่ เอองานก็เยอะด้วยการบ้านนี่กองเป็นภูเขาครับโอ้โหแบบร้องไห้อ่ะอ่าถ้าใครแบบเรียนม สี่ แบบห้องแรกๆอะไรประมาณนี้จะรู้สึกนะครับ วิทย์คณิตโอ้โหแบบ ร้องไห้ ฮ่าโอเคเนี่ยครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่เรารอคอยครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดสิบสี่จุดสี่ นะครับ ก็จะมี piston นะครับอ่าทั้งมีกาวกับไม่มีกาวนะครับอ่าแล้วก็จะมีเนี่ยครับ dispenser นะครับ หน้าตาใหม่นะครับนี่เฮ้ยเนี่ยตรง item นะครับหน้าตาใหม่หรือมัน bug อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ดูตรงช่องเนี่ยครับมันจะแบบเหมือนมีหน้าตาใหม่อะไรประมาณนี้ครับนี่แล้วก็จะมี piston นะครับก็นี่สามารถวางได้ครับอ่าดันของอะไรได้นะครับ ว้าฮ่าฮ่าเอ้ยอันนี้ โอ บี Server Observer คืออะไรวะ คืออะไรแป๊บนึงครับ ต้องกดย่อใช่ไหมแล้วกดเข้าไป เอ้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย หน้าตาก็แปลก อือหือ มันน่ามันน่าอันนี้อ่าเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปครับช่องนี้ก็จะมีรั้ว Nether Nether อะไรวะใช่ป่ะหรือมีอยู่แล้ว เฮ้ยมีอยู่แล้วหรือเปล่าโอ้โหไม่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 ใช่ไม่ใช่แล้ว เออช่องนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรใหม่ป่ะอันนี้ก็ปกติเนาะ อืมมันก็ไม่ได้เปลี่ยน texture pack อะไรนี่ว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยรีวิวครับเดี๋ยวม้ายังไม่ได้วางเอ้ยม้าวางไปแล้วอ่าบล็อกก็รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบม้ากันนะครับมาเราลองขี่ม้าดูเราไม่กินนะครับโอเคเราจะขี่นะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม้าอยู่ไหน นี่ครับม้านะครับก็เอ้ยอันนี้เล็กไปไหมเอ้านี่ต้องอันนี้ครับนี่วิธีการขี่นะวิธีการควบคุมมันนะครับเราต้องขี่มันก่อนนะครับขี่มันขี่ไงครับ ขี่มันนี่ครับอ้อยติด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 เดี๋ยว เนี่ยครับต้องขี่อ้อย อ่าเดี๋ยวผมจะสร้างโลกใหม่แล้วกันอันนี้มันแบบป่าเยอะเนาะโอเค นะครับก็สร้างโลกใหม่ create new world โอเคแบบนี้อ๋อมีมีน้ำมีน้ำโอเคแล้วก็เนี่ยครับวางม้าไปนะครับนี่วางม้า ตูดตูดตูดแบบนี้อ่ากดขึ้นครับนี่แบบนี้ครับนี่ก็ถ้าจะลงนะครับก็กด snake นะครับนี่ตรงนี้ครับก็คือกดย่อนั่นแหละครับอ่าถ้าจะลงอ่ะโอเคขึ้นแบบเดิมครับนี่ครับก็คือแบบนั่งไปเรื่อยๆเอ้า the fuck อะไรวะก็นั่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับอ่านั่งไปเรื่อยๆเฮ้ย อะไร หรือว่าต้องให้มันกินข้าววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไรให้มันกินก่อนครับ ใช่ป่ะไม่รู้อ่ะผมก็ไม่แน่ใจฮะ กินไงวะเออกินข้าวกินกินเร็ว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  เออกินไปแล้วก็ขึ้นแบบนี้ป่ะผมก็ไม่แน่ใจ เออกินไปเร็วๆขอขึ้นหน่อย โอเค นี่แบบนี้ครับต้องรู้สึกว่าต้องให้กินก่อนนะครับอ่ากินก่อนก็นะครับให้กินวีดนะครับนี่ถึงจะได้ครับแล้วก็นี่ครับเวลาเรานั่งครับก็จะมีปุ่ม Open Open ขึ้นมานะครับโอเคเราก็จะสามารถนะครับเอาเกราะนะครับมาใส่ได้ครับเกราะก็คือนี่ครับนี่แบบนี้อ่าก็กด Open นะครับนี่เอาเกราะใส่นี่ยาเฮ้ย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 ต้องดูต้องดู ไอ้ยอไอ้โห เป็นไงล่ะโอเคครับแล้วก็เราสามารถ ใส่อานได้ด้วยนะครับก็คือกด Open กดไงวะ แบบนึงครับ Open Open นี่ครับแบบนี้อ่าแล้วก็กดอานแบบนี้ครับเราก็จะสามารถขี่ม้าได้ครับแบบนี้เอ๊กับกับกุบกับ นี่เราสามารถชาร์จการกระโดดได้ครับปุ๊บเอ้า ไม่ได้เหรอนี่ครับแบบนี้ครับย่อ ย่อเอ เอแบบนี้ครับอ่าก็แบบนี้ครับก็ขี่ง่ายๆเฮ้ยต้องดูต้องดูต้องดู บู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  โอ้โหอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหัวใจม้าใช่ป่ะเนี่ย ตรงไอ้ข้างหัวใจข้างบนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวมีแบบให้วิ่งตกอะไรไหม ขอตกหน่อยอึ๊บ เอามาไม่เจ็บ The fuck ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยม้าขึ้นสองบล็อกได้ป่ะ ได้ป่ะ ไม่ได้เหรอ โอ้โห เหมือนคนนี่ว่า โอเคครับ ก็อ่ะ สิ่งที่เพิ่มผมก็อ่ารู้มาแค่นี้ครับ อ่าก็ ผมอาจจะรีวิว ตกบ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 กพร่องไปนะครับ อ่าก็ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็ไม่ว่างเนาะ ผมก็รีบนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับลิงก์โหลดนะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ โอเคก็มอสี่เนาะ อ่าผมก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ อ่าเพราะว่างานมันเยอะเนาะ อ่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ โอเค ผมก็ จะพยายามอัพนะครับ เฉพาะอันที่มันแบบสำคัญอัปเดตตัวเกมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับอ่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็ บ๊ายบายครับยูฮู ไหน